คราวนี้ก็เป็นปัญหาของชักโครกที่ตัวลูกลอยเขาไม่สามารถที่จะกันน้ำได้แล้วนะครับ ตรงนี้ผมต้องมาผูกเชือกเอาไว้ ซึ่งผมก็จะไปหาลูกลอยแบบเดิมมาเปลี่ยนนะครับ ไปถามที่ร้านเขาบอกไม่มีแบบนั้นแล้ว มีแต่แบบนี้ ซึ่งผมก็ไม่เคยเห็นมาก่อนนะครับ ผมไปเอามา 2 อย่างนี้ 400 บาทนะครับ ดูแล้วมันน่าจะใช้ได้มั้ง เดี๋ยวจะมาเปลี่ยนให้ดูนะครับ ก่อนจะดูเนื้อหาในคลิปก็กดไลค์แล้วก็คอมเมนต์ให้กำลังใจผมคนละ1คอมเมนต์นะครับผม เดี๋ยวเราก็ต้องถอดลูกลอยเดิมออกมาก่อนนะครับ แล้วเราก็ทำการถอดวาล์วน้ำดีออกมาก่อนนะครับ การหมุนพวกนี้เราต้องรู้นะครับว่าทวนเข็มนาฬิกาจะเป็นการหมุนออก และตามเข็มนาฬิกาจะเป็นการหมุนเข้านะครับ โอเค อย่างนี้เราก็จะถอดออกมาได้เลยนะครับ สิ่งที่คนชอบจะลืมกันแล้วมันอาจจะทำให้ชักโครกของเรารั่วนะครับ ก็คือตรงตำแหน่งนี้มันจะมีพวกตะกันน้ำอยู่นะครับผม เพราะฉะนั้นตรงขอบของรูนี้เราต้องทำการขัดพวกตะกันออกให้หมดด้วยนะครับ แล้วก็ไหนๆก็ทำความสะอาดถังไปในตัวเลยนะครับ สำหรับวาล์วตัวนี้ก็น่าจะคล้ายๆกัน เดี๋ยวเราถอดน็อตยึดออกมาก่อน แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นลูกยางที่เอาไว้กันน้ำนะครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราก็จะใส่เข้าไปตรงนี้เลย ใส่ลงไปแล้วเราก็จัดตำแหน่งนะครับ เพราะว่าตรงวัตถุทรงกระบอกตรงนี้เขาเป็นลูกลอย เพราะฉะนั้นเราต้องไม่มีอะไรมาขวางลูกลอยตอนที่จะลอยขึ้นนะครับ อันนี้แหวนล็อกตำแหน่งนะครับ เราต้องใส่แหวนเพื่อล็อกตำแหน่งให้มันอยู่ก่อนนะครับผม แล้วก็ตรงนี้ผมเห็นยางกันซึมมันก็น่าจะยังใช้ได้อยู่นะครับ ก็เลยเดี๋ยวจะหมุนเข้าไปก่อน การขันน็อตยึดถังแล้วก็การขันสายน้ำดีเข้าไปเราต้องขันให้แน่น แต่ว่าเราอย่าไปเค้นมากนะครับ เพราะว่าส่วนที่เป็นพลาสติกมันอาจจะแตกหักได้ แล้วก็จริงๆแล้วเราขันให้ตัวเกลียวไปชนกับยางกันซึม แล้วก็กดลงไปนิดหนึ่งมันก็กันน้ำได้แล้วนะครับ หลังจากต่อเสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะไปลองเปิดน้ำดูก่อน จะเห็นว่าลูกลอยเขาจะค่อยๆลอยขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ แล้วก็พอลูกลอยลอยลงมาถึงตรงคลิปตัวนี้เขาก็จะหยุดทำงาน แล้วคราวนี้เราก็เช็คดูว่ามันมีน้ำรั่วตรงไหนหรือเปล่านะครับ อันนี้จะเป็นสาย overflow ของมัน แล้วก็เอามาสอดเข้าท่อตรงนี้ ล็อกเอาไว้นะครับ เขาก็จะมีตัวหนีบตรงนี้ที่เอาไว้เป็นตัวปรับระดับน้ำนะครับ ถ้าเกิดว่าเราอยากให้ระดับน้ำมันเตี้ยลง แล้วก็ ดันตัวหนีบตรงนี้ลงไปนะครับ อย่างเช่นผมดันลงไประดับข้างล่างเลย คราวนี้น้ำมันก็จะอยู่แค่ระดับนี้นะครับผม แต่ว่าปกติเราก็จะปรับลงมาที่ระดับที่ต่ำกว่าตรงจุดนี้นิดหนึ่งนะครับผม ถ้าอย่างนี้คือเรียบร้อยนะครับผม ซึ่งผมมองว่าลูกลอยอย่างนี้ก็ดีนะครับ มันไม่มีลูกลอยใหญ่ๆมาอยู่ตรงกลางตรงนี้ แล้วมันก็เกะกะไปหมด อย่างนี้ถ้าเกิดว่ามันใช้ได้นานก็น่าจะโอเค เท่าที่ดูเบื้องต้นวาล์วลูกลอยตัวนี้ก็สามารถทำงานได้ดีพอสมควรเลยนะครับ คราวนี้ก็ต้องดูว่าเขาสามารถใช้งานได้นานแค่ไหน เดี๋ยวเรามาลองอัปเดตกันดูอีกทีนะครับผม ผม Daddy's Tips ครับผม สวัสดีครับ